Stay and see the sun.
วันนี้ครูจอยนะคะครูจอยวรารัตน์บัวงามนะคะ วันนี้ครูจอยก็จะมาสอนวิชาการงานอาชีพของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ วันนี้เราก็จะเรียนเกี่ยวกับการซ่อมแซมเสื้อผ้า การซ่อมแซมเสื้อผ้านะคะที่เราสวมใส่เมื่อใช้ไประยะหนึ่งแล้วนะคะ จะเกิดการชำรุด เช่นกระดุมหลุดบ้าง ชายเสื้อกระเป๋าฉีกขาดชายกระโปรงหลุด หรือแม้กระทั่ง กางเกงเราไปข่วนโดนตะปูหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะฉีกขาดได้นะคะ เพื่อความประหยัดของเรานะคะ เราก็จะมาซ่อมแซมเสื้อผ้าใช้ใหม่นั่นเองนะคะ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วย อ่ะเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยว่าอุปกรณ์วันนี้ของเรา มีอะไรกันบ้างนะคะ ก็จะมี มีด้าย มีเข็มหมุด มีเข็มเย็บผ้า มีกรรไกรนั่นเองนะคะ ค่ะ วันนี้ครูจอยก็จะมาสอนเกี่ยวกับการสอยธรรมดา การสอยธรรมดาเป็นแบบไหนเราไปดูกันเลย ค่ะ การปฏิบัติงานโดยลงมือซ่อมแซมชายกระโปรงหรือชายกางเกงที่หลุดนะคะ ด้วยการสอยนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ก่อนอื่นเลยเราก็ ใช้เข็มร้อยด้ายประมาณหนึ่งฟุตนะคะ ใช้ด้ายเส้นเดียว ม้วนปมที่ปลายด้ายนะคะ แทงเข็ม แทงเข็มขึ้นตรงรอยพับดึงด้ายให้ตึงนะคะ โดยเริ่มจากทางด้านขวามือของเรานะคะ ค่ะ ข้อสองนะคะ แทงเข็มให้ ให้ติดทั้งผ้าและรอยพับในแนวเฉียงนั่นเองนะคะ สาม ทำซ้ำแบบที่ข้อหนึ่งนะคะ แล้วก็ข้อสองจนถึง สุดปลายผ้าเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็เก็บปลายด้ายให้เรียบร้อยนะคะ ง่ายๆ ง่ายมากเลยนะคะ คือการสอยธรรมดาเหมือนเราสอยชายกระโปรงให้มัน ติดขึ้นชายกระโปรงที่หลุดนั่นเอง อ่ะ เรามาดูวิธีทำกันเลย ค่ะ ก่อนอื่นเลยเราก็จะร้อยด้ายนะคะ แบบนี้ ปกติแล้วนะคะ ถ้าสมมติว่าผ้าของเราเป็นสีอะไร เราก็จะใช้ด้ายสีนั้นนะคะ ในที่นี้ที่คุณครูใช้สีแดง เพราะว่าคุณครูจะให้นักเรียนเห็นวิธีการเย็บได้ชัดเจนขึ้นนั่นเองนะคะ ถ้าผ้าของเราหรือกระโปรงของเราเป็นสีน้ำเงินเราก็ต้องใช้ด้ายสีน้ำเงินนะคะ เวลาเราสอยหรือเราเย็บนะคะ ก็จะ เราก็จะมองมองไม่เห็นด้ายนั่นเองนะคะอ่ะก่อนอื่นเราก็จะพับผ้านะคะ นักเรียนสามารถนำผ้าที่ได้ไปนะคะ ในตอนที่นักเรียนมาซื้อหนังสือนะคะ เย็บขึ้นพร้อมกันกับที่คุณครูสอนได้เลยนะคะ พอพับผ้าเสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้เข็มหมุดกลับไว้นะคะ เพื่อให้ ตำแหน่งที่เราเย็บนั้นนะคะ ไม่เคลื่อนที่นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะสอย สอยปลมด้ายนะคะ ซ่อนไว้ก่อนนะคะ โดยการสอยเข้าไปข้างในนะคะ แทงผ้าจากด้านล่างนะคะ แล้วก็ขึ้นมาด้านบนนะคะ ตามรอยที่เราพับไว้นะคะ ในลักษณะที่เฉียงนะคะ เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนสุดชายผ้านะคะ แล้วเราก็จะม้วนเก็บปลายด้ายนะคะ คือการเอาด้ายมาพันตรงตรงปลายเข็มนะคะ พันประมาณ สองถึงสาม รอบนะคะ แล้วก็ดึงเก็บนะคะ ด้านหลังของเราจะเป็นในลักษณะแบบนี้จะเห็นไม่ชัดนะคะ จะเห็นเป็นจุดเล็กๆ แต่ถ้าด้านในอ่ะจะเห็นชัดมากเลยนะคะ อันนี้ก็คือด้านในนะคะ ด้านหลังจะเห็นเป็นจุดเล็กๆนะคะ แต่ถ้านักเรียนใช้เป็นด้ายสี ถ้าสมมติว่าอันนี้ผ้าเขาเป็นสีฟ้านะคะ นักเรียนใช้ด้ายสีฟ้าหรือว่าสีขาวนะคะ จะมองไม่เห็นจุดเล็กๆอันนี้เลยนะคะ ค่ะ ต่อไปเราไปดูกันต่อเลยว่าคุณครูจะสอนเกี่ยวกับการสอยแบบไหนนะคะ อ่ะต่อไปเป็นการสอยซ่อนด้ายนะคะ การสอยซ่อนด้ายนะคะหนึ่งวิธีการสอยซ่อนด้ายนะคะ ใช้เข็มนะคะร้อยด้ายประมาณหนึ่งฟุตนะคะ ใช้ ด้ายเส้นเดียวนะคะ ขมวดปมที่ปลายด้ายนะคะ แล้วก็พับริมผ้าให้เรียบร้อยประมาณสอง สองทบนะคะ แล้วแทงเข็มขึ้นตรงรอยพับครั้งที่หนึ่งนะคะ เริ่มจากทางด้านขวา ดึงด้ายให้ตึงและจะดดจรดปลายเข็ม สอยเข้าใต้ผ้านะคะ ด้านของเนื้อผ้า ชิ้นล่างนะคะ หนึ่งถึงสอง เส้นนะคะ แล้วดึงเข็มขึ้น จนสุดด้ายนะคะ ข้อสองค่ะ ใช้เข็มสอยเข้าตามรอยปะ รอยรอยพับนะคะ ยาวประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนะคะ แล้วดึงเข็มขึ้นนะคะ ทำซ้ำของข้อหนึ่งและข้อสองค่ะ จนสุดปลายปลายผ้านะคะ แล้วเก็บด้ายให้เรียบร้อยนะคะอ่ะเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ การสอยซ่อนด้ายนะคะ นักเรียนดูวิดีโอไปพร้อมที่คุณครูอธิบายเลยนะคะอ่ะก่อนอื่นเราก็จะพับผ้าเหมือนเดิมนะคะ อ่ะพับผ้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาเข็มหมุดกลัดไว้นะคะ เพื่อให้ตำแหน่งที่เราจะเย็บไม่หลุดนะคะ กลัดไว้ทั้งหัวและปลายนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะร้อยด้ายนะคะ หลังจาก อ่ะเราก็จะร้อยด้าย ร้อยด้ายเสร็จแล้วเราก็จะขมวดปมด้ายนะคะ ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ในที่นี้ที่คุณครูใช้ด้ายสีดำนะคะ เพราะว่าผ้าเป็นสีขาว เพื่อที่จะให้นักเรียนเห็นความแตกต่างในการเย็บได้ชัดเจนขึ้นนะคะ แต่ถ้านักเรียนนำไปใช้จริงๆ สอยจริงๆนะคะ นักเรียนต้องใช้ด้ายที่สีเดียวกันกับผ้านะคะ อ่า เราก็จะแทงเข็มขึ้นไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะสอดเข็มเข้าไปในในช่องกลางระหว่างผ้านะคะ แล้วเราก็จะแทงเข็มลงไปผ้าด้านล่างนะคะ สะกิดนิดเดียวนะคะ แล้วก็ดึงดึงเข็มขึ้นนะคะ เพื่อที่จะซ่อนด้ายไม่ให้เขาเห็นนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ข้างในนะคะ เราก็จะสะกิดเหมือนกันนะคะ อ่า ข้างในเราก็จะสะกิดให้เล็กๆนิดเดียวนะคะ แล้วก็ ดึงเข็มไปตรงกลางผ้านะคะแล้วก็โยงไป เส้นด้ายจะซ่อนอยู่ข้างในรอยพับของ เส้นด้ายจะซ่อนอยู่ข้างในรอยพับของ ของผ้าที่เราพับไว้นะคะ นี่ข้างนอกก็จะเป็นจุดเล็กๆแบบนี้นะคะ อ่ะเราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนถึง ปลายผ้าอีกด้านหนึ่งนะคะ แทงลงไปด้านล่างสะกิดนิดเดียวนะคะแล้วก็แทงขึ้นข้างบนนะคะ อ่าแล้วก็ดึงด้ายให้ตึงนะคะอันสุดท้ายค่ะแล้วก็สะกิดตรง ปลายผ้านิดเดียวนะคะแล้วก็สอดเข็มไปตรงกลางระหว่างจุดที่เราพับผ้านะคะแล้วก็สะกิดขึ้นนะคะแล้วก็แทงเข็มขึ้นนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะเก็บปลายด้ายเหมือนเดิมนะคะโดยการม้วนนะคะ แทงเข็มเข้าไปแล้วก็ม้วน ม้วนเก็บปลายด้ายนะคะเหมือนเดิมนะคะนี่นะคะเราก็จะมองถ้าสมมติว่าเราใช้ผ้าสีเดียวกันกับ ได้สีเดียวกันกับผ้านะคะมีจุดเล็กๆจุดเล็กๆพวกนี้นะคะเราจะมองไม่เห็นเลยนะคะ จะมองเห็นเป็นแบบสีเดียวกันกับเนื้อผ้าไปเลยนะคะ อ่าต่อไป การสอยแบบก้างปลาอ่าเรามาดูกันค่ะการสอยแบบก้างปลานะคะ หนึ่งใช้เข็มร้อยด้ายประมาณหนึ่งฟุตเหมือนเดิมใช้ด้ายเส้นเดียวนะคะ ขมวดปมที่ปลายด้ายนะคะพับเก็บริมผ้าให้เรียบร้อยประมาณสองทบนะคะแล้วแทงเข็มขึ้น ตรงรอยพับครั้งที่หนึ่งนะคะทางด้านขวาแล้วดึงเข็มจนสุด สุดด้ายนะคะจากนั้นจรดเข็ม ปลายเข็มนะคะสะกิด เส้นด้ายนะคะของเนื้อผ้าชิ้นล่างนะคะ ขึ้นมา สามถึงสี่ เส้นนะคะแล้วดึง เข็มขึ้นจนสุดปลายด้ายนะคะ ข้อสองนะคะสอดปลายเข็มเข้าไปในรอย ในรอยพับประมาณสิบห้าเซนติเมตรนะคะแล้วก็ดึงเข็มขึ้นนะคะแล้วสอดปลายเข็มไปตรงรอยพับให้ในลักษณะทะแยงนะคะทะแยงไขว้นะคะไปประมาณไปมาสลับเป็นระยะทำระยะทำเช่นเดิมนะคะจนสุดปลายผ้านะคะแล้วเก็บด้วย เก็บด้ายให้เรียบร้อยนะคะ อ่ะเรามาดูวิธีทำกันเลย อ่ะ ก่อนอื่นเราก็จะพับผ้านะคะอ่ะพับผ้าเป็นสองทบแบบนี้ อ่ะแบบนี้นะคะสองทบเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาเข็มหมุดกลัดไว้เหมือนเดิมเพื่อให้ผ้าของเราไม่หลุดนะคะ อ่าเพื่อให้ผ้าไม่หลุด ก่อนอื่นเลยเราก็แทงเข็มเข้าไปนะคะ ในลักษณะของการทะแยงนะคะ นี้ แล้วเราก็จะเย็บกลับคืน ในลักษณะทะแยงเหมือนกันนะคะ อ่าในลักษณะทะแยงเหมือนกัน แบบนี้ แล้วก็ดึงด้ายไป อ่าต่อไป ก็เหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ในที่นี้คุณครูใช้ด้ายสีแดงให้นักเรียนเห็นนะคะ เพื่อให้นักเรียนเห็นข้อแตกต่างนะคะ ในเวลาที่คุณครูเย็บสาธิตให้นักเรียนดูนะคะ ถ้านำไปใช้จริงนะคะ อย่าลืมนะคะว่าเราต้องใช้สีด้ายให้ตรงกับสีของผ้าที่เราจะเย็บนะคะ เพื่อให้เรามองไม่เห็นด้ายนั่นเองนะคะ อ่ะเราก็จะเย็บแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ โดยการเย็บแบบทะแยงนะคะ อ่าเวลาเราจะเย็บนะคะ เราก็จะใช้ด้ายนะคะ กะระยะด้วยนะคะ เพื่อให้เอ่อ เพื่อให้เอ่อการเว้นช่องไฟนะคะ เพื่อให้การเว้นช่องไฟนั้น เท่ากันนั่นเองนะคะ อ่าเราก็จะแบบ เย็บแบบทะแยงแล้วก็ใช้ด้ายนะคะ วัดเพื่อให้การเย็บของเรานะคะ ช่องไฟของเรานั้นเท่ากันจะได้ดูสวยงามไปด้วยนะคะ อ่าทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนถึงปลายผ้าเลยนะคะ อ่ะเสร็จอันสุดท้ายนะคะ เราก็จะเย็บแทงผ้าเหมือนเดิมนะคะ แทงผ้าไปด้าน ด้านขวาอ่ะแล้วก็ดึงขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะกลับมาแทงผ้าไปทางด้าน อ่าด้านซ้ายนะคะ เราจะเย็บคล้ายๆกากบาทเลยค่ะนักเรียน อ่ะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเก็บ อ่าแล้วก็ทีนี้เราก็จะเก็บลงปลายได้นะคะ นักเรียนเย็บผ้าเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็นำผ้าที่นักเรียนเย็บนะคะ มาแปะนะคะ แปะ แปะตรงช่องว่างนะคะ แล้วก็อธิบายวิธีการทำมาให้คุณครูด้วยนะคะ คุณครูจะมีบอกตรงนี้นะคะ ตรงกระดาษของเอ่อกระดาษใบงานที่ให้ไปนะคะว่าเป็นการเย็บแบบไหน การเย็บแบบ สอยซ่อนด้าย การเย็บแบบธรรมดา หรือว่าการเย็บแบบ ก้างปลานะคะ นักเรียนแปะมาให้ถูกนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเราไปเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ